สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้ส่วนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดียามค่ำเหมือนเดิมครับอยู่ที่โกดังวนไซน์ซาว1997 ครับ วันนี้ประจำวันที่ 14 เดือนมิถุนายน 2565 ครับพาพี่น้องมาชมนะครับโกดังเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 14 แล้วเนาะนะครับทีมงาน ก็เหมือนเดิมครับบ่มีการมีงานเลยครับช่วงนี้นี่ครับ โอ้รถจอดเต็มโกดังคือเราครับผม ทุก นะครับบรรยากาศยามแลง นี่ครับทีมงานเฮากะ พักผ่อนครับช่วงนี้บ่มีงานเลย ทำอาหาร เรามีครัวให้ทำอาหารครับอยู่โกดังอุบลไสเศร้าครับผม นะครับมีข้าวมีน้ำให้กิน ทีมงาน นี่ครับยามค่ำมากก็ถอนครับพี่น้องถอนสุผู้สุคน นะครับยามนี่แหละครับยามบ่มีการมีงานเนี่ยเขาต้องกินครับยามมีงานบ่มีไผกินสักคนหรอกครับอยู่นี่ ยามงานก็ทำงานยามไม่มีงานก็กินครับ สังสรรค์กันนิดหน่อยเนาะครับเนาะ ค่าเกียรติไปเพราะว่าช่วงนี้โอ้ยบ่มีการมีงานเลยครับฝนกระตกเนาะครับเนาะ นี่ครับน้ำก็ท่วมโกดังฝนกระตก งานก็บ่มี
มันขึ้นแต่กบหรือขึ้น
ฮะ
แต่กบหรือขึ้น
บ่ นะครับทีมงาน ว่างๆก็ไปหาไต่กบไต่เขียดมากินนี่เด้อ ครับเหมือนเดิมครับ ว่างการว่างงาน ครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม เวทีเครื่องเสียงรถแห่ ครับเวทีจิบจิบเวทีใหญ่เวทีกลางมีเบิด เวทีติดรถก็มีครับจิบจิบ รถแห่ใหญ่รถแห่น้อยครับ มีเบิด
ผมขออยู่สองคัน่
นี ครับหน่วยรถ12ล้อมาเลยครับ
แม่นครับ12ล้อ
นี่ครับ12ล้อยังบ่ทัน
13ล้อครับผมก็รออะไรครับ
ครับล้ออะไรนะครับล้อนี่ครับ เป็นเครื่องเสียงนี่บ่ครับนี่
13ล้อแก้มเตี้ย แม่นแล้ว
เครื่องเสียงนะครับรถติดเครื่องเสียงนะครับเด้อแบบ ไปหอดกลางในรถโอ้สบายเลยครับ แต่ว่าตอนนี้หาวงประจำมาท่านไหนเป็นบ่ เอาละครับวงไหนที่สนใจติดต่อได้ครับที่อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับนี่ครับรถ12ล้อครับเป็นรถระบบไฮดรอลิกครับมีตู้ลำโพง ตู้เบสตู้โรข้างละ24ใบเสียงกลางจะเป็นไม่เจอข้างละจักใบ8ใบ9ใบ โอ้ยเสียหลายโพดโมแม่นดอก
12
12ใบได้บ่ โอ้เสียงกลางก็ไม่เจอ12ใบเลยนะครับ โอ้รอติดตามชมว่าสุดยอดขนาดไหนครับสำหรับ รถติด
นี่ครับรถผมเลยครับ
เครื่องเสียงครับอุบลสายัณต์ซาวด์1972คันเนาะ
สองคันครับ
นะครับนี่ครับยังบ่ทันมีวงหมอลำหมู่ประจำการนะครับเด้อ เอาเสียไปวงแพร่ผ้าสิล่ะจัก
แต่ค่าเครื่องขึ้นละ30,000เสียวอยู่ครับผมแต่ค่าเครื่องนะครับ
โอ้ ไม่ครับอนาคตข้างหน้าอาจสิไปกับโมมีวงไปก็สิไปกับแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเลยเนาะ
แสงต้องครับ โอ้รอ
คอยว่าคอยจากันไปนี่นะคอยรอชมแต่โมมีวงไปดีแต่ว่าตอนนี้โมมีวงนะครับเด้อ
แทนสันบ่ไม่ ครับ
กัน วงไหนสนใจติดต่อมาได้ครับกับอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับรถ ติดเครื่องเสียงครับ มาสำหรับ หมอลำหมู่โดยเฉพาะเลยแต่ว่าตอนนี้หาหมอลำวงได้กับบ่ได้ครับเพราะว่าแต่ว่าสิไปของเสียงมีหกเพิ่นได้เครื่องเสียงเองเนาะเพิ่นได้เครื่องเสียงเองครับ ซื้อเครื่องเสียงเองแล้ว
เอาเครื่องเสียงอีกแล้ว
วันนี้ทีมงานเฮากับรถนี่ก็ได้ว่างเนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ ยังมีโอกาสอีกหลายเดือนอยู่ดอก30พรรษา เตรียมหาวง ประจำการ กับอุบลสายัณต์ซาวด์ก็ได้ครับผมใครอยากเป็นส่วนหนึ่งกับ อุบลสายัณต์ซาวด์ครับนะครับติดต่อมาเลยครับเด้อ นะครับ ใครสนใจรถ12ล้อนะครับ12ล้อ2คันนะครับมีข้างในมีเครื่องเสียงครับมีตู้วัวเทคข้างละ24ใบ แล้วก็เสียงกลางก็เป็นอเมนเจอร์ครับ ข้างละ12ใบเอ้ยขนาด8ใบก็ยังหัก นี่ครับ
กลาง10โฟให้2ครับ
กลาง10ใบ แต่ก็เป็นโฟไฮ2เป็นโฟไฮคือเสียงแหลมเนาะ จะมี2ตู้พิเศษแต่ว่าแต่ละตู้มันก็มีเสียงแหลมติดอยู่แล้วแม่นบ่
แม่ครับเอาเส้นไป
บัดนี้ก็ อีก2ตู้นี้มันจะเป็นแบบมีแต่เสียงแหลมโดยเฉพาะเด้4ดอกเนาะเป็น8ดอกครับผม ทีมใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่อุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับเนาะ นะครับพาชมบรรยากาศยามแลง ที่อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับกะ เดินไปเดินมาแต่ผมบ่ได้ไปไสครับกะขออนุญาตบัตรขั้นถ่ายคลิปน้ำโกดังนี่ละ กันไปบ้านแสงทองกับถ่ายน้ำบ้านแสงทอง ไปงานกับจังถ่ายน้ำงานเนาะครับเนาะ กะถ่ายเบิ้ง นะครับทีมงานการอยู่การกินการ ทำงาน อยู่นี่ช่วงนี้บ่มีงานครับทีมงานกะ ตั้งวง ตั้งวงกิน เครื่องดื่มกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาน้ำกันนี่แหละครับ นี่ครับกินอยู่น้ำกันครับนี่แหละเขาหักกันแพ่งกันคือข้าวเหนียวปั่นหนึ่งไม้ยาสเพแตกมันคือน้ำถือข้าวเหนียวครับนี่แหละทีมงาน ย่ำไปงานกับไปน้ำกันย่ำกินข้าวกินน้ำกันนี่แหละก็ทีมงาน ทีมงาน อันนี้ทีมงานสอกินเกี่ยงครับ กินนี่แล้วก็กินข้าวครับผมมันนอนพักผ่อน ยามมีงานก็ไปออกงานช่วงนี้บ่มีงานก็พักผ่อนเต็มที่ เอาแรงไปเตรียมออกการออกงาน ยามบ่มีงานก็พักผ่อน ครับ นี่ครับช่วงนี้หน้าฝนก็ธรรมดาทุก หน่วยทุก ไอ้เครื่องเสียงทุกหน่วยทุก ฝ่ายก็ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ งานการก็บ่ค่อยหลายปานใดหรอกครับ นี่เบิ่งรถก็หูจอดเต็มครับผม นี่ครับจอดเต็มครับผมเครื่องเสียงก็เต็ม คุณนะหนังก็มี สายฟิล์มก็มีบ่สายฟิล์มก็มีรถหน่อยก็เป็น น้อยหนังนะครับนี่ในหนังจอหน่อยครับเนาะ อันนี้ก็เป็นรถแห่น้อยๆ อันนี้ก็รถแห่ใหญ่ๆครับว่างว่างครับช่วงนี้ครับอยากออกการออกงานนะครับ จะภาพท่านใดสนใจติดต่อมาได้เด้อครับเด้อราคาเป็นกันเอง อยากได้ราคาทำไรกับ คุยกันเอาว่ากันเอาเนาะอยากได้ซ้ำได้เนี่ยครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะอาจจะมีอยู่บนศุกร์เสาร์อาทิตย์ หน่วยละงานก็ยังดีเนาะครับเนาะ สั้นออกพรรษา เจ้าน้อยกับเขาพรรษาเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมกับสอง กะเข้า พรรษาเนาะ ครับผมปุ่นนะ ยามสออกพรรษาเดือนกันยาตุลาปุ่น งานการก็เริ่มเข้ามาอีก ครับอย่าลืมนะครับเด้อใครสนใจรถ 12 ล้อนะครับเป็นรถเครื่องเสียงติด เครื่องเสียงอยู่นี่ครับประจำวง ได้กะติดต่อมาได้ครับกับอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ รถ12 ล้อ ตอนนี้ยังไม่ทันมีนี่ไอ้หมอดำวงไหนจับจองครับ ฝากมาจับจองนะครับเด้อช่วงนี้ครับช่วง หน้างานนะครับ บ่ว่างเลยครับ นี่ครับบรรยากาศที่โกดังยามค่ำนะครับ ช่วงนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาแล้วครับ ใกล้สิค่ำสิมืดนะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็หน้าฝนตกอยู่เสมอมื้อนี้ยังบ่ทันตกอยู่ครับเมื่อวานก็ตก มื้อนี้ก็พุ่นน่ะแถวค่ำๆพุ่นน่ะตกอีกคือเก่านะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเด้อฝาก FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ระวังฝน นะครับพายุแน่เนาะครับเนาะ บางคนก็แพ้ฝนเป็นหวัดเป็นไอกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ